แม่ปลา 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 บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC มาครับผม มายามกบนะครับผม นั่น เฮ้ย ตัวหนึ่งตัวละ หนึ่งตัวดิ เห็นตาในตุ้มกบเป็นหนึ่งตัวละ สองตัว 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 ด่วน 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 FC ด่วน เดี๋ยวเอาน้ำใส่กันครับ ด่วน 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 บินในตุ้มสองตัวนะ FC โอ้ มาแล้ว สุดระทึก สุดระทึก โดนจนได้นะ หนึ่ง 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 ดู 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 เอาตุ้มไปพร้อม เอ้า ออกซ้ำ โอ้ FC ออกได้ไงนี่ โอ้ย ตายแล้ว เอายัง ยัง อยู่ข้างในนี่ก็ออก กบมันอยู่ในตุ้ม หาว่ากบออก จะได้ปะ ตัวเล็กไม่ใหญ่ ตัวผู้นะ ตัวผู้ครับ FC หนึ่งตัว อ่ะ เดี๋ยวเหลือเหยื่อหนึ่งตัวครับ ใส่ต่อ ใส่หนึ่งตัว วางต่อ โอ้ อันนี้มีงูครับ อู้ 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 งู โอ้ งู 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 ไอ้งู โอ้ งู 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 ดู งู กินปลากู กินปลากูเหรอ กินปลากูเหรอ ออกมา กินปลากูใช่ไหม ปลาออกมาแล้วหนึ่งตัว มึง กูจับโจรทันแล้ว FC จับโจรทันแล้วไง นี่ จับโจรแล้ว อย่า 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 นี่ มึงเหรอ มึงกินปลากู กูติดปลามึง ติดมึง มึงติดปลากูเลย ห้ามกินปลากู เข้าใจไหม เดี๋ยวตีสั่งสอน 1 บาทมึง นี่กบหนึ่งตัว หนึ่งตัวให้ <laughs> งูแม่งนิสัยไม่ดี FC ขโมยปลามันเฉยเลยนะ ดีที่มาทัน เอาเข้าไปปลาเอ้ย นี่ นี่ยังอยู่ ไปเหยื่อหายบ่อยๆ เพราะงูเนี่ย เอฟซีนะ มันเอาหัวมุดเข้าไปแล้วมันก็ดึงเอาปลามันออกมาได้นะครับผม เฮ้ย งู ไหน ไหน มันก็ไหนละ ไหนละ ไหนละ เหยื่อหายบ่อยเพราะงูเลยนะ โดน เออ นี่ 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 ประกัน ปลาใช่ไหม หมดปลากูใช่ไหม มึงหมดปลากูใช่ไหม หมดปลาใช่ไหม มึงนี่ มึงนี่ฮะ ใส่ จับได้สองนะ ตัวผู้สองตัว กบสองตัว เอฟซี แมวป่า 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 แมวป่าตัวเริ่มเลย เห็นแล้ว แมวป่าจ้า เร็วมาก นี่ตรงกลางป่าเอง ยังไม่มีกบเข้านะ อีกที สองก็เห็นเหยื่อ ที่โดดนั่งนั่งนั่ง นั่นก็กบ นะ กบนั่งเฝ้ากับดักอยู่นะ แต่ยังไม่ทันเข้านะไอ้เหี้ย พรุ่งนี้น่าจะโอเค เอาคืนเช้า คืนนี้ได้กบสองตัวนะครับ เอฟซี นี่ สองตัว ตัวผู้วันนี้ แล้วก็เจอแมวป่ายังไม่ทันนะ ทันจะล่อสักหน่อยนะครับ โอเคครับ รอครับ รอ ดีครับ